ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมา 1-4 แรงแดง 2 ดาวนะครับทุกคนมาดูกันว่าผมเนี่ยจะรอดหรือจะร่วง แล้วก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะครับทุกคนก็ Happy New Year ทุกคนล่วงหน้านะครับขอบคุณมากๆครับตอนนี้ผู้ติดตามผม 2,000 sub เรียบร้อยแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับกด 1-4 เลยดีกว่านะทุกคนแต่ skill ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โคโนไนลิแล้วก็ไคลอสแล้วก็ EP นะครับทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับ
สุ่ม ID ได้รหัส 100% มีรีวิวด้วยนะครับ งบ 999 บาท มาดูกันว่าจะได้รหัสอะไร อุ้ยทุกคนอุ้ยได้รหัสหมวก F ครับนี่ครับทุกคนเข้ามาก็เป็นหมวก F เลยนะมีหมวก F 2 ใบนะครับ วงล้อนี้ไม่ต้องรอเติมของนะทุกคน เว็บ Nookerzone มีระบบเติมเพชร Free Fire เพียงใช้ UID และมีขายรหัส Free Fire หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นคุ้มๆสนใจลิงก์ใต้คลิปเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้แล้วก็กระโดดร่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วโดดมาที่เมืองสักเมืองหนึ่งแหละจำชื่อไม่ได้นะทุกคน โอ้โหแล้วมีคนอยู่53เลยเหรอ ผมก็เก็บของแล้วกันครับอุ๊ยอุ๊ยปืนแม็ก7ครับทุกคน ได้ของดีอยู่ครับ ไม่รู้ว่ามีคนลงกับผมไหมนะ อุ๊ย AC 80ครับ ตอนนี้ผมแบบยังไม่หายไข้เลยทุกคน ก็เป็นมาสักระยะแล้วแหละเสียงผมก็จะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะทุกคน ก็อุ๊ยอุ๊ยข้างหน้าครับมีคน อุ้ยสวนมากันเลย ปงปงปงอุ้ยหูย ล็อกหัวเฉยครับทุกคน เอาดีๆ1คิวครับ แล้วก็ข้างหน้ามีอีกครับทุกคน นี่ไงยิงไปอุ้ยไม่โดนยิงตุ้งตุ้งเรียบร้อยครับ หันตูดให้ผมก็ล้มไป มากับเพื่อนหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามาด้วยกันหรือเปล่านะครับทุกคน ล้มไป2ตัวแล้ว ผมว่าจะย้ายเมืองอะนะ อุ้ยคนอุ้ยมาดิอุ้ยยิงไปอุ้ยเจ็บหนักโคโน่ครับทุกคน ออกไปแล้วก็ยิงเรียบร้อย มาคนเดียวอีกแล้วเหรอ อุ้ยทุกคนเจอ มันจะมาลอยหลังผม ยิงอุ้ยไม่โดนยิงไงอุ้ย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 เจ็บหนักโดน ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วครับ มากันกี่ตัวเนี่ยอุ้ย2ตัวเลยมั้ยน่ะ โอ้เขานี่มากันเป็นตี้เลยทุกคน ยิงไป ตอดไปก่อนครับ ไม่น่าไหววะทุกคน ขออนุญาตถอยนะ นี่ไงมันเปิดตำแหน่งมาแล้วอุ้ยมันดันไอวอลมาเลยทุกคน ไม่ไหวไม่ไหว ต้องหาที่หลบภัยก่อน ตอนนี้ก็หนีมันมาได้ประมาณคืบหนึ่งอะ อุ้ยโอ้โหแล้วมันซื้อไอ้นี่มาเลยเหรอ ตาล่าสังหารน่ะนั่นไงมากันแล้ว ข้างบนหนึ่งล่างหนึ่ง ข้างหลังที่เป็นตัวจะมาฆ่าผมอีกหนึ่งนะ โอ้โห โดนโถมอย่างนี้ก็ขับรถหนีสิครับรออะไร ไม่อยู่แล้วไปดีกว่า อุ้ยมันยิงรถผมมันยิงรถผมทุกคน แต่มันยิงไม่โดน ยิงโดนแหละแต่ว่ารถยังไม่แตกนะทุกคนยังโชคดีไป ขับหนีดีกว่าครับทุกคน นี่ไร SVD เอาดีไหม ขออนุญาตไปซื้อเกาะสามก่อนนะทุกคนเกาะแตกหมดแล้วเมื่อกี้นี้ โดนมันสวนมาแบบอย่างแรงเลยเอ้า ตัวจะมาฆ่าผมตายแล้วหรอ ว้าอ่ะอ่ะอ่ะ หุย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  เปลี่ยนเป็น SVD ครับทุกคน สงสัยโดนไอตี้นั้นฆ่าแน่เลยครับ ไอตี้นั้นน่าจะอยู่กันแถบนู้นนะทุกคน ไอบ้านหลังใหญ่ๆอ่ะ ตอนนี้เรามีเก็บเสียงกับ SVD หุ้ยข้างหน้ามีคน ยิงไปยิงไปยังไงล้มครับล้มหนึ่งแล้วทางซ้ายมีอีก เหมือนว่าทางซ้ายจะมีอีกนะ โอ้ยทุกคนโดนยิง จากไหนวะข้างหน้านี่เอง โอ้โหสโคปไม่ล็อกอยู่แล้ว มา ดันเลย ยิงปืนลูกไฟไป อุ้ยโอ้โอ้โอ้ จะตายทุกคน พะเลือดพะหนองด่วนๆครับทุกคนตอนนี้ อุ้ยมันช้ามาแล้วทุกคน มา
ขอของหน่อย
อุ้ยมาแล้วอุ้ยมาแล้วมาแล้ว ปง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 เรียบร้อยโอ้โห เกือบไปแล้วครับทุกคน เกือบตายเพราะไอ้ตัวนี้ตัวเดียวแล้ว เฮ้ยมีตัวข้างหลังผมครับทุกคน อยู่ไหนวะเฮ้ยบนหลังคาเห็นแล้ว ล็อกเป้าล็อกเป้ายังไงล้มไหม นัดเดียวโอ้โหยังมันหลบได้ยังไง กูขอนัดเดียวมึงล้มแน่มา โผล่มา เรียบร้อยครับทุกคน โผล่มาทางช่องหน้าต่างอันเล็กๆและดูเหมือนว่าจะมีอีกตัวหนึ่ง วงบีบนะไม่เข้าวงอ่ะ รอดักครับ ถ้ามันไม่มาทางนี้มันน่าจะอ้อมไปนู่นเลยแหละ อุ๊ยนี่ไง โอ้โห นั่งซุ่มเก็บของอยู่ แต่ว่ายังมีอีกตัวหนึ่งนะ รอนานแล้วเนี่ยมันยังไม่ออกมาเลยนะครับทุกคน ไปดีกว่าวงก็บีบแล้ว หุ้ยตัวลงใหม่ ตัวลงใหม่ตัวลงใหม่ โอ้ยตั้งไอวอลได้เอ้าเรียบร้อยครับตายวง ขับรถเข้าวงกันก่อนนะครับทุกคน ข้างหน้าก็มีโดรนนะไม่รู้ว่าถ้าเข้าโดรนไปเนี่ย จะเปิดตำแหน่งหรือเปล่า โอ้ตอนนี้เรามีอยู่7คิวครับคนเหลืออีก17คน กี่ตี้วะเนี่ย หลายตี้อยู่ข้างหน้ามีครับทุกคนยิงไปยิงไป น็อกหนึ่งครับทุกคนโอ้ยเจ็บหนักครับโอ้โห ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวอ่ะ น่าจะ2 ถึง 3ตัวครับเนี่ยมันวิ่งออกขวามาแล้ว ยาผมก็มีอยู่4กล่องยิงระเบิดไปก่อน โอ้ยโอ้ยมันสแนปมาว่ะทุกคนอุ้ยยิงโดนได้ไงอ๋อปืนไฟ อ๋อ ไปดีกว่าทุกตอนนี้ผมโดนลุมอย่างนั้นเหรอเนี่ย อ๋อมันโดนปืนไฟผมเหมือนกัน ยังไง ออกขวามาแล้วตัวหนึ่ง โอเคเราเปลี่ยนมุมมันก่อนนะ ไม่รู้ว่ามีคนกดคนเดียวมาแบบผมหรือเปล่าหรือว่ามันมีทีมกันหมดแล้ววะ นี่มาแล้วมาแล้ว รอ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  ย้ายตำแหน่งไป airdrop ครับเพราะว่าเกาะแตกครับทุกคน โอเคยังมีเกาะ2อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีหรือเปล่าเอ้ยนี่ไงออกมาแล้ว ยิงด้วยป๊อปป๊อป ล้ม ซ้ำไปก่อนนะครับ8คิว เอ้า คนเหลือ20คนเฉยเลยทุกคน เพิ่มมาจากไหนเนี่ย อุ้ยข้างหลังก็มีว่ะ ข้างหลังก็มีว่ะทุกคนข้างหลังก็มีว่ะอุ้ยเจ็บหนักแล้วน่ะ2ตัวเลย2ตัวเลยทุกคน ปอบปอบปอบ ปล่อยให้มันนัวไปก่อน ตรงนู้นก็มีทุกตรงนู้นก็มี อุ้ยเราวงบีบ ปาเลือดพันหนองในวง น่าจะไม่ทันต้องเข้าวงแล้วล่ะ อย่ายิงกู อุ้ยโอ้ย จะตายทุกคน ยาเหลือ3กล่อง ทำไงดี ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำไงละ โดนโถมหลายทิศทางมากครับทุกคน ปัดเลือดพันหนองในนี้ไปเลยละกัน ดูเหมือนว่ามันจะหาผมไม่เจอนะ หนีแล้วจ้า โอ้โหข้างหลังมีนัวกัน3ตัวเลยทุกคน เป็นเลือดพนอง เฮ้ยข้างหน้ามี ข้างหน้ามีอุ้ยอุ้ย เจ็บหนัก เอาดีๆยาเหลือกล่องเดียว ชิตโอ้ย มันโถมมาแล้วเนี่ย น่าสู้ไม่ไหวว่ะทุกคนเลือดแค่เนี้ย ทำไงดีอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้มันชาร์จมาเลยว่ะทุกคน ถอยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้โหย ข้างหลังก็ยิงข้างหน้าก็ชาร์จครับทุกคนโอ้โห ยังเหลือเต็มตี้เลยทุกคน โอ้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ กด1-4ท้ายปีคลิปสุดท้ายของปีนี้นะทุกคน ก็ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ขอบคุณ 2,000 ซับอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ไปละภารกิจไม่สำเร็จนะได้ไป8 คิวครับทุกคน บ๊ายบายแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ